10 อัธยาศัยคู่บารมี สูตรลับสร้างชีวิตสมบูรณ์แบบ พระนิพนธ์ ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญ สุวัฒโน สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ธัมโม สุจินโน สุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้ว นำสุขมาให้ อะไรคือเคล็ดลับของชีวิตที่มีความสุข ทำไมบางคนถึงสามารถแก้ปัญหา และอุปสรรคต่างๆได้อย่างง่ายดาย ในโลกของเรานี้ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความสับสน มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไป นั่นคือความจริง ที่เราสามารถพัฒนาใจของเราให้ดีขึ้นมาได้ พระนิพนธ์อันทรงคุณค่า จากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวัฒโน ได้แสดงให้เห็นว่า ความสงบสุขสามารถที่จะเริ่มต้นได้จากภายใน ด้วยการพัฒนาคุณลักษณะทั้ง10ประการ ที่เป็นหัวใจของคู่บารมี ซึ่งเปรียบดังเข็มทิศนำทางจิตใจ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะขออัญเชิญส่วนหนึ่ง ของพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า มานำเสนอเพื่อให้ทุกท่าน ได้ค้นพบหนทางที่จะทำให้ชีวิตมีความสุข ในเรื่อง10อัธยาศัยคู่บารมี สูตรลับสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวัฒโน ท่านได้ทรงพระนิพนธ์ในเรื่องนี้ไว้ว่า คู่บารมีมีลักษณะตรงข้ามกับคู่อาสวะ เหมือนอย่างขาวกับดำ คู่บารมีมีอัธยาศัยสันดานดีหลายอย่าง ตามที่ใครๆที่เป็นผู้รู้จักชมเชยกัน10ประการก็คือ ประการที่1มีอัธยาศัยให้ปันสิ่งของของตนแก่คนทั้งหลาย มีสิ่งอะไรก็อดให้ไม่ได้ เพื่อบูชาบ้าง เพื่อสงเคราะห์ญาติมิตรสหายบ้าง เพื่ออนุเคราะห์ผู้ขัดสนเป็นต้น บ้างเป็นผู้มีอัธยาศัย พอใจที่จะให้เอง โดยไม่ต้องออกปากขอ ถ้าถูกออกปากขอและไม่ได้ให้ หรือไม่ได้ช่วย จะรู้สึกเป็นทุกข์ ไม่สบายใจ จะต้องให้หรือช่วย น้อยหรือมาก ตามแต่ที่จะกระทำได้ ปราศจากความตระหนี่เหนียวแน่น และความมักได้ อยากจะให้ทั้งหมด เหมือนดังเทหม้อน้ำคว่ำกันทีเดียว ประการที่สอง มีอัธยาศัยรักตน สงวนตน งดเว้นจากบาปทั้งหลาย เป็นผู้มีความละอายใจต่อความชั่ว รังเกียจความชั่ว เหมือนอย่างชายหนุ่มหญิงสาว ผู้รักสวยรักงาม เหมือนคนสะอาด รังเกียจสิ่งสกปรก มีความเกรงกลัวต่อความชั่ว เหมือนอย่างคนกลัวงูพิษ สงบภัยเวร เพราะไม่ประพฤติก่อภัยเวรแก่ใครๆ รักษาตนจากบาป กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า รักษาศีลเหมือนดังจามรีรักษาขน ประการที่สาม มีอัธยาศัยปลีกกาย ปลีกใจ ออกจากเครื่องติดทั้งหลายของโลกอยู่เสมอ เพราะว่าโลกมีเครื่องล่อให้ติดอยู่มากมาย เป็นต้นว่า รูป เสียง กลิ่น รส และสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งล่อตาให้ดู ล่อหูให้ฟัง ล่อจมูกให้ดม ล่อลิ้นให้ลิ้ม ล่อกายให้ถูกต้อง ล่อใจให้คิด และให้ติดตัวอยู่เหมือนอย่างเป็นเรือนจำใหญ่ มองเห็นเป็นเรือนจำ จึงมีฉันทะที่จะออกจากเรือนจำ ไปสู่แดนที่มีอิสระแก่ตน ประการที่สี่ มีอัธยาศัย สาะแสวงหาปัญญา ความรู้ในความจริงแห่งสิ่งทั้งหลาย พอใจสดับตรับฟัง อ่าน ไต่ถาม คิดค้นพิจารณา จับเหตุจับผล เงื่อนต้นเงื่อนปลาย และทดสอบปฏิบัติ ทำความเห็นให้ตรง ไม่ยอมหลงงมงายด้วยความไม่รู้ ชอบสนทนา ไต่ถามผู้รู้ทั่วไปไม่มีเว้น เหมือนดังภิกษุเที่ยวบิณฑบาตไปทั่ว ประการที่ห้า มีอัธยาศัยขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้าน แก้วกล้าอยู่ด้วยความเพียร เหมือนดังสีหราชทุกอริยบท ประการที่หก มีอัธยาศัยอดทน ต่ออารมณ์กระทบใจทั้งปวง ตลอดถึงอดทนลำบาก ตรากตรำทางร่างกาย เหมือนแผ่นดินรองรับสิ่งทั้งปวงได้ทั้งนั้น ประการที่ 7 มีอัธยาศัยรักษาสัจจะไม่พูดมุสา แม้จะถูกฟ้าผ่าลงสมอง เมื่อพูดไว้อย่างใด รับปากไว้อย่างใด ก็รักษาคำพูด คือทำอย่างนั้น ไม่ตระบัดเหมือนดังดาวโอสถิไม่ละวิถี ประการที่ 8 มีอัธยาศัยตั้งใจมุ่งมั่น พอใจที่จะทำตามความตั้งใจ มุ่งมั่นในสิ่งที่พึงทำ ผลที่จะพึงได้เหมือนดังภูเขาไม่หวั่นไหว ไม่ชอบมีใจรวนเลไม่แน่นอน ประการที่ 9 มีอัธยาศัยประกอบด้วยเมตตา ปรารถนาความสุขแก่สัตว์ทั้งปวงไม่เลือกหน้า เหมือนดังน้ำแผ่ความเย็นไปทั่ว ทั้งแก่คนดีคนชั่วเหมือนกันหมด ประการที่ 10 มีอัธยาศัยมัธยัสถ์ในอารมณ์ คือเป็นกลางในอารมณ์ ไม่ชอบในบางอย่าง ชังในบางอย่าง เพราะถ้าชอบหรือชังก็เสียความเป็นกลาง จะรักษามัธยัสถ์คือความเป็นกลางอยู่ได้ ก็ต้องวางใจเฉย ในอารมณ์ทั้งปวงได้ เหมือนดังแผ่นดินมีมัธยัสถ์คือความเป็นกลาง ทั้งในของสะอาดทั้งในของที่ไม่สะอาด ที่ใครๆพากันทิ้งลงไป คุณสมบัติดังกล่าวนี้ มีในคู่บารมี เป็นที่ปรากฏ จึงได้ชื่อว่าบารมีทุกข้อสืบมา บรรดาผู้มาบริหารจิตทั้งหลาย ควรศึกษาบารมีดังกล่าวให้เข้าใจ และควรปฏิบัติอบรมให้เกิดขึ้น แม้ไม่ครบทุกข้อ ก็ควรที่จะพยายามให้มากข้อที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะได้เป็นคู่บารมี ไว้ต่อต้านอาสวะ ให้พ้นจากอำนาจของอาสวะ ได้มีความสุขความเย็น ตามแก่ควรการปฏิบัติ อัธยาศัย10ประการของคู่บารมี ที่กล่าวถึงในพระนิพนธ์ ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าคือแนวทางสำคัญ ที่จะชี้นำชีวิตของเราให้ไปสู่ความสุข และจะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลส ที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง คุณสมบัติเหล่านี้ เช่นการให้การละอายชั่วกลัวบาปและความเมตตา ไม่เพียงเป็นแนวทางสร้างบารมีเท่านั้น แต่ยังทำให้จิตของเรา มีความมั่นคงเข้มแข็งขึ้นนะครับ ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากคลิปนี้นะครับ การพัฒนาจิตใจ ด้วยอัธยาศัยทั้ง10ข้อไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้ครบในทันที แต่เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้จากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน เช่น การให้ด้วยใจจริง หรือการพูดแล้วทำตามคำพูด การฝึกแบบนี้ ก็เหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ที่จะค่อยๆเติบโต และสร้างความสงบสุขในใจของเรา อย่าเพียงแค่อยากได้ความสุขจากภายนอก แต่จงเริ่มสร้างความสุขจากภายใน เพราะแท้จริงแล้ว พลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานั้น เริ่มต้นจากจิตใจที่ถูกขัดเกลาดีแล้ว และท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากไว้นะครับว่า การที่เรามีชีวิตสงบสุข ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลจากการกระทำและการฝึกฝนที่ต่อเนื่องของเราเอง